วันนี้ไปใช้ชีวิตอย่าไปหวังอะไรมากมายแค่หวังดีต่อไปแค่นั้นก็พอ เราแค่สร้างเหตุแห่งการหวังดีความคาดหวังยิ่งคาดหวังเยอะก็มีโอกาสที่จะผิดหวังเยอะแต่ถ้าหากว่าเราสร้างเหตุด้วยการหวังดี ความคาดหวังหรือไปหวังอะไรมากมายมันก็จะเป็นไปตามเหตุที่เราหวังดีเมื่อเราหวังดีด้วยการคิดดีพูดดีทำดีออกไปความดีที่เราคาดไว้มันก็เป็นไปได้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้จะช้าจะเร็วยังไงเสียที่เราได้คิดดีหวังดีพูดดีโอกาสที่จะสมหวังดังใจก็มีโอกาสเป็นไปได้ตามเหตุที่เราสร้างนั่นเอง วันนี้หลายคนที่คาดหวังแต่ไม่ได้สร้างเหตุแห่งความหวังดี การคาดหวังบางทีก็ผิดหวังคาดหวังเยอะก็ผิดหวังเยอะ วันนี้ไม่ต้องหวังอะไรแค่หวังดีกับทุกคนให้ได้หวังดีกับหัวใจตัวเองให้ได้หวังดีกับสิ่งที่อยู่รอบตัวให้ได้ความหวังดีจะเกิดเป็นผลที่เป็นความดีสมดังหวังก็เกิดขึ้นจากเหตุที่เราสร้างและผลก็เป็นไปตามเหตุนั่นเอง วันนี้ขอให้ชีวิตดีพูดดีทำดีคิดดี มีอะไรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเสียที เลิกจนเลิกลำบากเลิกยากเลิกบ่น เลิกคิดบูลลี่คนเลิกที่จะเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อายุมั่นขวัญยืนสุขกายสบายใจด้วยกันทุกท่านอายุวันโนสุขังพลังเทิน